ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราจะมาสีข้าวโพดกันครับนี่ มีอยู่2เจ้าครับนี่ส่วนนี้ของผม นั่นของป้าครับนี่ ของผม100กว่าแกนของป้า100กว่าแกนครับ เดี๋ยวจะมาสีแล้วก็ไปขายพอว่าจะได้ กันสักกี่บาทครับ นี่เราก็จะตั้งเคียงโม่กันก่อนนะครับเคียงโม่ของพ่อเลี้ยงก้อม ทำสดกันมาตัวครับ นี่ครับวิธีการตั้งเครื่องโม่ครับ ก็ต้องผูผ้านะครับกันเม็ดข้าวโพดตกผูผ้าตั้งลุม เดี๋ยวจะสีของป้าก่อนนะครับของป้านี่ประมาณ100กว่าแกน นะครับ แข้งหมูนี่สายพันธุ์นักน้อยคือครับโอ้โหเป็นเส้นแดบเส้นแดบหุ่นเนอ อันนี้ก็ตียำครับ ตียำของพ่อเลี้ยงบนจุดตำแหน่งบน ตียำแบบอัตโนมัติครับมัดไว้ นะครับ คือข้าวโพดนี่เขาจะหักแบบตึงเปียกนะครับนี่หักแบบตึงเปียกแล้วก็เอามาสีตึงเปียก มัดเป็นกระสอบไว้นะครับคนทีมงานเตะเหียไอเตะตอกก็เตะไป นี่คือตอกมัดไว้ เราจะมาแบกสีกันครับแล้วก็ไปขายว่าจะได้สักกี่บาท เด็กๆก็มาเล่นตัว เอาไปสีเอาเมล็ดไปขายจะได้สักกี่บาทเดี๋ยวมาพอติดตามกันไปเลยครับ จะเป็นปอเลี้ยงก็เนาะเลย <laughs> จะเป็นปอเลี้ยงก็ <laughs> ทีนี้เขาจะเอารถหกล้อครับเอามาตวงใส่เม็ดข้าวโพดตรงนี้ กำลังจัดสถานที่กันอยู่ครับ อ้าวถอยไป นั่นคือเม็ดข้าวโพดจะออกทั้งนั้นนะครับเราจะเอารถหกล้อเข้าไปตวงนั้น โอเค สุดยอด เรียบร้อย โอเคเอาละ เราจะมาปูผ้ากันรอบนะครับเห็นพื้นหนึ่ง เพราะว่า กันเม็ดข้าวโพดตกครับ เอากล้องนี้ ลึบระบบกล้องครับ
อันนี้ดูอันนี้
ทุกอย่างห้องไว้หมดนะครับกันข้าวโพดตก บรรยากาศห่มดีครับปืนต้นซักต้องโลหะทีมห่มสีจะได้บ่ฮ้อน ครับทุกอย่างเตรียมพร้อมครับ เตรียมสตาร์ทเครื่อง ทุกคนจะมีหน้าที่กันนะครับว่าเนี่ยยังของ
8 บาท15 สตางค์ละ
ว่าตอนนี้ข้าวโพดขึ้นมาน้อยแล้ว8 บาทปลาย รถนี่เก่าหน่อยครับแต่ยังแห้งอยู่ ครับอันนี้ดอกยางรถแข่งครับจะบ่มีดอก
อันนี้ดูก็มัดปาก
สุดยอด ครับยอด เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับของป้า ภายใน บ่เกิน40 นาทีนะครับ ไอ้ข้าวโพด100 กว่าแกน ใช้เวลาประมาณ40 นาทีเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเหลือของผม ประมาณ100 กว่าแกน มาลุ้นกันจะขายได้กี่บาท เรียบร้อยครับของป้า มาลุ้นกันครับจะได้กี่บาท <laughs> นี่ครับของป้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปขายกันก่อนเอาของป้าไปขายก่อน นะครับบรรยากาศ สีข้าวโพด เดี๋ยวส่วนเปียกนี่เขาก็จะไปหึ้งงัวนะครับเดี๋ยวคนเลี้ยงงัวมันก็จะเอาไปไว้หึ้งงัวนะครับทุกอย่าง ใช้ประโยชน์ได้หมด นะครับเด็กๆก็มาเล่นตัว เดี๋ยวผมก็จะเอาของป้าไปขายให้พอนะครับว่าจะได้สักกี่บาท ความชื้นนะครับความชื้นต่ำจะได้ราคาดีนะครับ แต่ถ้า ความชื้นสูงราคาก็จะต่ำลงนะครับ จะได้สักแสนปลายหรือว่าแสนสาหัสเดี๋ยวมาพอกันนะครับ แสนสาหัสครับ ลงทุนไปเท่าไหร่ตรงนี้ นี่ลงทุนประมาณเท่าไหร่
ใส่2,000ค่าปุ๋ยแฮมปุ๋ยแต่มันเหลือปุ๋ยซื้อมาแฮม
ก็เบ็ดเสร็จละบ่เกิน5,000นี่เนาะ
เกินได้
นี่ครับ คือป้าว่าเปิดลงทุนไปประมาณบ่เกิน5,000ครับประมาณ3,000 4,000ได้ประมาณ100 กว่ากระสอบละเดี๋ยวเขาจะไปขายกันนะครับว่าจะได้สักกี่บาทจะกำไรกี่บาทอีกแล้วเนาะจะคุ้มทุนก้อยนะอ๋อ พาเพิ่นว่าลงทุนไปประมาณ3,000ปลายนะครับจะข้าวโพดไปขายกันครับ ตามปอเลี้ยงมาเลย อ้อย เดี๋ยวตามไปพอกันเลยครับว่าจะได้สักกี่บาท100 <laughs> กว่าแกนลงทุน3,000ปลายของป้าครับ ตามมาเลย เรามาถึงนะครับปากทางที่จะเข้าไซโลแล้วนะครับ ไซโลอยู่ใกล้ๆครับ ปกติเขาจะไปขายเวียงบนนะครับแต่พอดีว่าไซโลที่ในหมู่บ้านนี่เปิดเขาก็จะเลยขายที่ใกล้ๆนี่นะครับนี่ครับ คุณถนนหมายเลข3นะครับ ถนนหมายเลข3 เอาก็มาถึงปากทางเข้าไซโลแล้วครับ ใส่โลข้าวโพด อ้าว มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน ได้กี่บาทเนาะ เวลาเขามาขายข้าวโพดนะครับ เขาจะจั่งรวมกันเนาะครับเนาะ จั่งรวมก่อนนะครับ จั่งตึงรถ จั่งข้าวโพดนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาข้าวโพดไปดั้ม แล้วก็มาจั่งหักไอ้จั่งรถแหมกำ จั่งรถเปล่าอีกทีหนึ่งนะครับ นี่สาวงามอยู่หั้นนะครับ เดี๋ยวหื้อป้อเลี้ยงเปิ้นไปจัดการก่อน เราต้องลงจากรถก่อนนะครับ หื้อเปิ้นจั่งไอ้น้ำหนักข้าวโพดและน้ำหนักรถ จะเป็นเต้าใดนะครับ นี่ครับ นี่คือจุดไอ้ที่เขาจะมาขายข้าวโพดนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาและความชื้นนะครับ ความชื้นก็ตามนี้นะครับ ความชื้นต่ำ ราคาก็จะแปงขึ้นนะครับ นี่เปิ้นก็จะขึ้นตักข้าวโพดเพื่อจะมาวัดความชื้นกันนะครับ ชึบ นี่ นี่มาจากเกาหลีเหรอเนี่ย มาจากเกาหลีเหรอ <laughs> นี่ครับ เปิ้นตักข้าวโพดประมาณ โอ้ หักไปแหมประมาณ 100 กว่าบาท ข้าวโพดตก ความชื้นกันนะครับเนาะ นี่ครับ นี่คือการวัดความชื้นนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องของวัดความชื้นข้าวโพด ตักข้าวโพดใส่ลงไป ปึ๊บ นั่น เทใส่ลงไปนะครับ ก็เต็มนี่ครับ หมดห้องนะครับ เครื่องก็จะทำงานเลยครับ นะครับ เครื่องก็จะทำงานอ่านวัดค่าความชื้นของข้าวโพดนะครับ 19 นี่ครับ ความชื้นอยู่ที่ 19 นะครับ ความชื้น 19 นะครับ เดี๋ยวมาไล่พอนี้ นี่ครับ
ครับผม บ่เกิน 19 จะได้ 8 บาท 45 อ๋อ แต่ถ้าเกิน 19.1 ขึ้นมาจะได้ 8 บาท 30 ครับ
นี่ครับ ได้ 8 บาทจุด 45 นะ สตางค์นะครับ นี่ครับ อ๋อ อันนี้คือเปิ้นวัดความชื้นแบบหลวมๆ ก่อนเนาะ ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปตักตังในแหมนะครับ ไปตักตังในเวลาดั้มข้าวโพดลง แยกกองนะครับ แต่ตอนนี้เขาได้ราคาอยู่ที่ 8 บาทจุด 45 แต่เดี๋ยวจะต้องมาวัดความชื้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเอารถไปดั้มก่อนนะครับ ดั้มเม็ดข้าวโพดก่อน เกาหลีเขาก็ไปครับ นี่ข้าวโพดเขาก็ได้ดั้มลงแล้ว วับ นี่ อันนี้คือโรงที่เขามาขายข้าวโพดนี่นะครับ โรงเก็บข้าวโพด โอ้ ก๋องอ้อยเยาะน้อยแต๊เนาะ <laughs> นี่เปิ้นก็จะวัดความชื้นแหมรอบหนึ่งนะครับ เวลาดั้มลง ก็จะเอาข้าวโพดไปวัดความชื้นแหมรอบหนึ่ง เอาราคา เอาความชื้นที่แท้จริงนะครับ หนุ่มเกาหลีเขาก็กำลังใส่ข้าวโพดตักอยู่นั่นนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปวัดความชื้นนะครับ ว่าจะได้เต้าตะกี้กอ แล้วก็เอารถเนี่ยนะครับ ไปจั่งรถเปล่าหักน้ำหนักออกหักน้ำหนักรถออกนะครับ นี่เขาก็เอารถเปล่ามาจั่งแหมรอบหนึ่งนะครับเพื่อหักไอ้น้ำหนักรถออก ตะกี้เขาวัดได้19นะครับ ความชื้น19นี่เขาจะวัดแหมรอบหนึ่ง แม่ค้าคนสวยเขาครับ จึ๊บนั่นเทใส่ลงไปเหมือนเดิมครับ อีกทีหนึ่ง ติ๊กต๊อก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 น่าจะบนนี้กันนะ เอาบอกว่า อ๋อต้องวัดสองรอบ แหมรอบหนึ่ง ปึ๊บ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 ต่อแดนอ บ่ขึ้นน่าน 18.8 บ่เกิน 19 ความชื้น 18.8 นะครับบ่เกิน 19เราจะได้ราคาต่อแดเดี๋ยวมาหอไปตั้งหน้าครับ ก็ได้ราคาอยู่ตีนะครับ ของเขาได้ 18.8 อันนี้เป็นเขียนว่า 18.1 ถึง 19.0 นะครับ ได้ราคาอยู่ที่8บาทจุด45กิโลละ8บาทจุด45นะครับ ประมาณนี้ตัวราคาใช้ได้ละเดี๋ยวน้ำหนักข้าวโพดเรามีกี่บาทก็เอาไปรวมกัน ก็จะได้ตังค์ประมาณนั้นนะครับ หลังจากที่เขาขายข้าวโพดราคา8บาทจุด45ได้ราคาได้เงินประมาณนี้นะครับ 12,337 บาท ประมาณนี้ครับได้เงินของโจโคนะครับเรียบร้อยนี่ครับ ขายข้าวโพดมาได้ตังค์ ได้ราคา8บาทจุด45นะครับ ได้ตังค์มา12,000น้ำหนักต่อแดนี่1,460นะครับน้ำหนักข้าวโพด1,460ได้ตังค์12,300ปลาย ราคา8บาทปลาย อันนี้ของป้านะครับ เดี๋ยวไปติดตามของผมต่อ จะได้สักกี่บาท เดี๋ยวเรามาตามกันครับ ได้ตังค์แล้วครับหมื่นปลาย
8 บาท 45 ตังค์
นี่ครับ
12,000 3,000ก็300
นี่เรียบร้อยครับผม
300 12,000 300
เดี๋ยวจะมารุ่นของผมนะครับ ของผมนี่คือข้าวโพดจะบ่ไข่แห้งนะครับ อาจจะได้ความชื้นสูงหน่อยราคาก็จะต่ำลงนะครับ เดี๋ยวมารุ่นกันนะครับ ของผมจะได้สักกี่บาทข้าวโพดของป้าเรียบร้อยครับ ลงทุนไป3,000ปลายเนาะ ได้มา12,000
กำไร9,000
กำไร9,000โอ้ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่กันยาข้าวโพด ก็อยู่ที่ราคาและความชื้นครับกันต่อครับ อ้าวมาลุ้นกันในรอบว่าจะได้สักกี่บาท <laughs> นี่ปอเลี้ยงสตาร์ทรถไถแล้ว นี่คือไอ้คัดเร่งนะครับ automatic นะครับ มัดต้องมัดด้วย <coughs> เป็นเครื่องครับ เรียบร้อยครับ เทไปของผมครับ นี่โอ้สัก20,000ได้ก่อนเนาะ ตอนสุดท้ายนะครับเขาก็จะใจเปลือก โอ้ ได้เสียงข้าวโพดตั้งครับ เรียบร้อยโลแกนดี บรรยากาศครับ ข้าวโพดเรียบร้อยครับสีข้าวโพดของผม132แกนนี่ครับกระสอบปุ๋ยนี่ เดี๋ยวจะไปขายกันครับว่าจะได้สักกี่บาทตะกี้ของป้าได้ไปละ12,000ปลายๆลงทุนไป3,000ปลาย ส่วนของผมนี่ลงทุนไปประมาณ4,000ปลายครับจะได้สักกี่บาทเนาะเดี๋ยวตามมาเลยครับเนอะไปขายข้าวโพดกันครับ บุ๊บงัวสักตัวนี้ก็ครับ
งัวกิโล
งัวพันหิ้ว ครับส่วนเปียกนี่ก็จะไว้ให้งัวครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับของผมจะได้สักกี่บาทครับ <laughs> ราคาและความชื้น ครับเหมือนเดิมครับมาไซโลที่เดิม เวลาใหม่ ก็ต้องเอารถมาจังน้ำหนักเหมือนเดิมครับเจอแม่ก้าคนสวยเหมือนเดิม ลงจากรถเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวก็ต้องเอา ข้าวโพดไปวัดความชื้นก่อนนะครับ นี่ครับแม่ก้าของเราก็จะให้ เจ้าของเป็นตักเอาเม็ดข้าวโพดมาวัดความชื้นก่อนนะครับ เอามานี่จะเพื่อยามปูนจะเล่นลงหลุมมันนะ <laughs> ไปครับ ข้าวโพดไปวัดปึ๊บ แม่กาเขาเสียแดงพร้อมบ่ฮ้อนก็อยู่นี่ฮ้อนก็ ฮ้อนน้อยเนาะ เหมือนเดิมครับเราก็ตักข้าวโพด วัดความชื้น วัดรอบแรกนะครับเราจะวัดด้วยกัน2รอบ ก็คือวัดรอบแรกนี่คือจะได้หูความชื้นว่าตัวแรกจะไปกล่องเนาะกล่องในโซนตี ไอ ความชื้นต่อกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ 19.7ครับนี่ บอกการันตีเลยครับเดี๋ยวต้องมาวัดแถมรอบหนึ่ง เราต้องข้าวโพดไปถอกก่อน เอาข้าวโพดไปเทก่อนนะครับ โซเฟอร์เขา ก็เรื่องเสียหลาย ความชื้นที่เขาวัดรอบแรกนี่ 19.7 นะครับ ยังบ่การันตีราคาเตี้ย เพราะว่าที่เขาวัดรอบแรกเนี่ย เขาจะได้เอาข้าวโพดมากองนะครับ เพราะข้าวโพดกองเป็นจุดเป็นจุดนี่คือความชื้นเท่าใดก็จะกองรวมกองนั่นนะครับ อันนี้ก็ยังที่เดิมครับ กองที่เดิม แวบ นี่คือที่กองข้าวโพดครับ เมื่อกี้กองแรกของป้ากองทางนี้ครับ เขาความชื้นเท่ากัน ก็เลยเอากองรวมกัน แวบ เรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่กองของป้ากองแรก ของผมหนักกว่าน้อยหนึ่งครับ เดี๋ยวให้หนุ่มเกาหลีตักข้าวโพดไปวัดความชื้นแหมรอบหนึ่ง ตักกองเก่านั่นมันดีก็ <laughs> นะครับ เอาไปวัดความชื้นกันแหมรอบหนึ่งครับ จะฮู้ราคาเลย ครั้งที่สองเนี่ยนะ เอาก็เหมือนเดิมครับ ขอข้าวโพดไปดั้มแล้วก็เอารถมาจั่งรถเปล่านะครับ เพื่อหักน้ำหนักของรถออก นี่โฮมสเตย์ครับ แม่ก๊าคนสวยเขาก็มาวัดความชื้นแหมรอบหนึ่ง ตักข้าวโพดเหมือนเดิม มาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง <laughs> นี่เทลงไปเหมือนเดิมครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ความชื้นกัน ติ๊กติ๊ก โอ้ 21.6 ครับ ความชื้นสูงพอสมควรนะครับ ความชื้นของผมนะครับ อยู่ตี้ 21 นะครับ 21.6 นี่ครับ ราคาก็อยู่ตี้ 8 บาท อย่างของป้าตะกี้ความชื้น 18 ได้ 8 บาทจุด 45 สตางค์นะครับ ของผมได้ 8 บาทเป๊ะ เพราะความชื้นผมสูงกว่า พอใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าได้สักกี่บาทนะครับ กี่กิโล ของผมความชื้นสูง แต่น้ำหนักได้หนักกว่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราลุ้นราคากันครับ ลุ้นไอ้ว่าจะได้สักกี่บาท น้ำหนักเต้าใดนะครับ ผ่อตี๋นป้อเลี้ยงข้าวโพดครับ เซ็นจื้อรับเงินนะครับ นี่ ของผมได้ทั้งหมดนี่ครับ 2,000 กว่ากิโลเนาะ แล้วก็ 2,195 กิโลนะครับ ได้อยู่ที่ 17,560 บาท เอาไปเซ็นจื้อรับตังค์ครับ ปึ๊บ ให้ลาดเซ็นสีนี่ครับ เซ็นจื้อรับตังค์เรียบร้อย เราก็จะฮับตังค์นะครับ ขายปุ๊บได้ตังค์ปั๊บ ซื้อเบียร์ปุ๊บ แล้วก็จะมีเงินก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 11 12 13 14 15 16 17 หลังมาสักใบไหมเนาะ ครับ
ดีได้ไป 500 เพิ่น 20,000 นะ
โอเค เรียบร้อยครับผม ครับผม สวัสดีแม่ก๊าทุกคนนะครับ กับป้อก๊า <laughs> ปะกั๋นใหม่ในปี๋ต่อไปเนาะ ถือว่านะครับ ได้ตังค์มาเรียบร้อยแล้วครับ 17,560 บาท 17,000 นะครับ ลงทุนข้าวโพดไป 4,000 ป๋ายครับ ได้ตังค์มา 17,556 บาท ราคา 8,000 นะครับ ราคา 8 บาทนะครับ ก็ถือว่าได้กำไรมาหมื่นป๋ายนะครับ ปอจื้นอกจื้นใจ๋นะครับ ปอได้กิ๋นเบียร์แน่เนาะ ปอได้กิ๋นเบียร์แน่นะครับ ขอบคุณนะครับตี้ติดต๋ามรับชมช่องน้อยโกบ่าวเหนือพาลุยครับ ปะกั๋นใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ปามาผ่อในก๋านสีข้าวโพดนะครับ สีข้าวโพดและขายข้าวโพดนะครับ ชีวิตของคนเยียะไฮ่เยียะสวนนะครับ ว่าเป๋นจะใดนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณ สวัสดีครับ